ทักทายสบายดีพี่น้อง หรือว่าสวัสดีนะ วันนี้เฮาสิมาสอนการหั่นผักสลัด เชฟกระทะรั่ว มาพี่น้องมา อันนี้คืออุปกรณ์เฮาถ่ายเลยเนี่ย เฮาสิตั้งโทรศัพท์กล้องใส่นี่ เอาแบบง่ายๆ บ้านๆ เฮาเนี่ย บ้านนอกเฮานะ ครับ หั่นผักสลัดใส่สเต็กพี่น้อง ใส่สเต็ก ใส่สเต็ก สเต็กหมู สเต็กไก่ ที่ร้านขายสเต็กด้วยนะครับ นี่เชฟกระทะรั่วครับ คนก็รั่ว อันนี้หั่นเสร็จแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปใส่น้ำกันนะ เอาน้ำใส่ เพื่อจะให้ผักที่เราหั่นนี่มันฟื้นตัว ทางที่ดีเนี่ย ถ้าอยากให้มันกรอบมากกว่านี้ก็ต้องเอาน้ำแข็งมาใส่ด้วย เอาน้ำแข็งมาใส่ มันก็ความเย็นจะทำให้ผักกรอบ ประมาณนี้นะ นี่คือผักสลัด ใส่สเต็กพี่น้อง